17 แมวสายพันธุ์ไทยแท้ที่ให้คุณตามตำราไทยโบราณ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หากพูดถึงแมวแล้วเราก็จะนึกถึงสัตว์เลี้ยงตัวเล็ก น่ารักขี้อ้อนและแสนซน จะทำให้เจ้าของหลงรักและเลี้ยงไว้เสมอ เป็นสมาชิกหนึ่งในครอบครัว ซึ่งแมวนั้นก็มีหลากหลายสายพันธุ์ แต่ในที่นี้เราจะพูดถึงแมวพันธุ์ไทยกันค่ะ ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นสายพันธุ์แมวที่ดีสายพันธุ์หนึ่งในโลกเลยเรียกได้ว่าแมวสายพันธุ์ไทยไม่แพ้สายพันธุ์ใดในโลกค่ะ สมุดข่อยโบราณได้กล่าวถึงแมวไทยไว้ถึง 23 ชนิด ซึ่งเป็นแมวดี หรือแมวให้คุณ 17 ชนิดด้วยกัน และแมวร้าย หรือแมวให้โทษ 6 ชนิดด้วยกัน ก่อนหน้านี้เข้าใจว่าแมวให้คุณได้สูญพันธุ์ไปแล้ว 13 ชนิด เหลืออยู่เพียง 4 สายพันธุ์เท่านั้น คือ วิเชียรมาศ ศุภลักษณ์ โกนจา และสีสวาทแต่ไม่กี่ปีผ่านมานี้ได้มีการค้นพบแมวแซมเสวตซึ่งเป็นแมวให้คุณ1ใน 13 ชนิด ซึ่งเดิมทีเคยเชื่อว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว ทำให้แมวให้คุณเหลืออยู่ 5 สายพันธุ์ ส่วนขาวมณีและขาวปลอดนั้น ถึงแม้จะไม่มีปรากฏในตำราไทย เพราะเชื่อว่าเพิ่งถือกำเนิดในช่วงรัตนโกสินทร์ แต่ก็จัดว่าเป็นแมวไทยมงคลด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะ ว่าแล้วก็เราไปชมกันดีกว่าค่ะว่าแมวดีให้คุณตามตำราไทยโบราณมีพันธุ์อะไรกันบ้าง ไปรับชมเลยค่ะ อันดับที่ 17 แซมเสวต แปลว่า แซมสีขาว เป็นแมวชนิดที่มีขนสีดำ แซมด้วยสีขาวไปทั่วทั้งตัว แต่ขนบางและค่อนข้างสั้น รูปร่างบางเพรียว ตามีสีเขียวเหมือนแสงหิ่งห้อย เดิมทีเคยเชื่อว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่เมื่อไม่กี่ปีมานี้ได้พบอีกครั้ง อันดับที่ 16 จตุบท ลักษณะสีดำ เท้าทั้งสี่มีสีขาว ตาสีเหลืองเหมือนดอกโสน เชื่อกันว่าให้คุณกับคนเลี้ยง แต่ไม่เหมาะกับคนทั่วไป สมควรเลี้ยงแก่บุคคลชั้นสูงหรือราชนิกุลเท่านั้น อันดับที่ 15 การะเวก เป็นแมวดำอีกชนิดหนึ่ง แต่ไม่ดำทั้งตัว จะมีแต่ปลายจมูกที่มีแต้มสีขาวเล็กน้อย ในตาทั้งสองข้างสีเหลืองอำพันสดใส ถ้าได้เลี้ยงไว้จะนำโชคลาภมาให้เจ้าของ อันดับที่ 14 สิงหเสพหรือโสงหเสพ ลักษณะลำตัวมีสีดำ ที่ปาก รอบคอ จมูกมีสีขาว ตาสีเหลือง ท่าทางเดินสง่างามเหมือนสิงโต เลี้ยงแล้วจะมีสิริมงคล อันดับที่ 13 กระจอก ลักษณะไม่กระจอกเหมือนชื่อนะคะ ลำตัวจะมีสีดำ รอบปากมีสีขาว ตาสีเหลือง เลี้ยงแล้วเชื่อกันว่าจะนำทรัพย์สินเงินทอง ที่ดิน และจะได้เป็นเจ้าคนนายคน อันดับที่ 12 ปัดเสวตหรือปัดตลอด ลักษณะตัวมีสีดำเป็นพื้น ตั้งแต่จมูกไปตามแนวสันหลังถึงปลายหางจะมีสีขาว ตาเหลือง คล้ายกับพลอย หากใครเลี้ยงไว้จะช่วยเชิดชูชื่อเสียงวงตระกูลให้เป็นที่รู้จักทั่วไป อันดับที่ 11 กรอบแว่น หรืออานม้า เป็นแมวมีขนสีขาวทั้งตัว ยกเว้นกลางหลังนั้นจะมีสีดำเหมือนอานม้าอยู่ และบริเวณขอบตาทั้งสองข้างเป็นสีดำ เหมือนกับกรอบแว่นตา ใครเลี้ยงไว้จะมีค่ามหาศาล และทำให้มีเกียรติยศชื่อเสียง อันดับ 10 มุลิลา ลักษณะลำตัวดำ หูสองข้างมีสีขาว ตามีสีเหลือง เหมือนดอกเบญจมาศ เชื่อว่าแมวชนิดนี้เหมาะกับนักบวชเลี้ยง เพราะช่วยให้มีการเล่าเรียนดีสมปรารถนา อันดับ 9 นิลจักร ลักษณะมีลำตัวดำสนิท ที่คอมีขนสีขาวอยู่รอบ เหมือนกับปลอกคอ เชื่อกันว่าเลี้ยงแล้วจะมีทรัพย์มาก อันดับ 8 รัตนกัมพล ลักษณะตัวขาวเหมือนหอยสัง แต่รอบตัวตรงส่วนนอกมีลักษณะคล้ายสายคาดสีดำ ตามีสีเหลือง เชื่อว่าเลี้ยงแล้วจะมียศ มีผู้ยำเกรง อันดับ 7 เก้าแต้ม ลักษณะที่มีสีขาวเป็นพื้น มีแต้มสีดำ 9 จุดที่คอ หัว ต้นขา หน้า และหลังทั้งสองข้าง และที่ท้ายลำตัว เชื่อว่าเลี้ยงไว้แล้วจะเจริญรุ่งเรืองทางการค้าขาย อันดับ 6 วิลาศ ลักษณะมีลำตัวสีดำจากคอไปตลอดท้อง จากสองหูไปจนถึงหาง และขาทั้งสี่มีสีขาว ตาสีเขียว เชื่อกันว่าเลี้ยงไว้แล้วจะทำให้เป็นเจ้าคนนายคน มีเงินทองมากมาย อันดับ 5 นิลรัตน์ ลักษณะสีดำทั้งตัว รวมถึงเล็บ ลิ้น ฟัน ดวงตา และกระดูก หางยาวตวัดได้จนถึงหัว เลี้ยงไว้แล้วเชื่อกันว่าจะมีความเจริญ มีทรัพย์ ปราศจากอันตราย อันดับ 4 โกนจา หรือ ดำปลอด ลักษณะมีสีดำละเอียด ในตาสีดอกบัวแพรกแย้ม หางเรียวยาว ท่าทางการเดินสง่าเหมือนสิงโต แมวนี้เลี้ยงดีมีคุณหนักหนา อันดับ 3 มาเลศ หรือแมวโคราช หรือสีสวาด ลักษณะมีขนสีดอกเลาเปรียบเสมือนกับเมฆสีเทายามฟ้ายับฝน มีในตาหยาดเยิ้ม ประหนึ่งน้ำค้างย้อยต้องกลีบบัว ใครพบเร่งให้อุปถัมภ์ แมวนั้นจักนำมาซึ่งสุขสวัสดิ์มงคล อันดับ 2 ศุภลักษณ์หรือทองแดง ลักษณะสีขนเป็นสีทองแดงตลอดตัว มีในตาเป็นประกาย ใครเลี้ยงจักได้ยศ ยิ่งพ้นพรรณนาเป็นอำมาตย์มนตรี อันดับ 1 วิเชียรมาศ ลักษณะเมื่อแรกเกิดมีขนสีขาวหมด พอโตขึ้นจะมีการเปลี่ยนเป็นสีครีมอ่อนๆ แต่ที่หน้า หาง เท้าทั้งสี่ หูทั้งสองข้าง และที่อวัยวะเพศอีกหนึ่งแห่ง รวม 9 แห่งมีสีน้ำตาล สีเข้ม มีในตาประกายสีฟ้าสดใส เลี้ยงไว้มีคุณยิ่งนัก จักนำโภคาพิพัฒน์สมบัติเพิ่มพูน ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็น 17 สายพันธุ์แมวไทยนะคะ ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นสายพันธุ์แมวที่ดีสายพันธุ์หนึ่งในโลก และมีความมหัศจรรย์ยิ่งกว่าพันธุ์ใดๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก wtfintheworld.com ค่ะ ขอขอบคุณที่รับฟังนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปด้วยนะคะ เพื่อนๆสนใจเรื่องไหนหรือว่าต้องการทราบเกี่ยวกับอะไรก็สามารถที่จะแนะนำกันเข้ามาได้นะคะอ๋อและอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ